สวัสดีครับเดียวจาก bgn Squad เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ อยู่กับบอร์ดเกมไนท์ How to Play นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Welcome Back to the Dungeon หรือชื่อภาษาไทยว่าขอต้อนรับสู่ดันเจียนอีกครั้งครับผม ซึ่งตอนนี้มีเวอร์ชั่นแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วโดย Dice Cup Games นั่นเองนะฮะ rulebook ข้างในเป็นภาษาไทย อุปกรณ์ได้มาตรฐานเหมือนเช่นเคยนะครับผม แต่ก่อนจะไปดูวิธีการเล่นกัน อย่าลืมนะฮะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของบอร์ดเกม Tabletop RPG หรือว่า Trading Card Game นะฮะ สามารถติดตามพวกเราได้กับ bgn Squad ครับ ช่องนี้มีให้คุณครบทุกอย่างอย่างที่ต้องการแน่นอนนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาคลิปใหม่มาคุณจะได้ไม่พลาดนะครับ และฝากอีกหนึ่งช่องอย่าง TVmunk Variety ไว้ด้วยนะครับ คอนเทนต์ไลฟ์สไตล์และรายการอื่นๆอีกมากมาย อยู่ที่channel นู้นอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับบอร์ดเกมอยู่ที่ TVmunk Variety อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะเข้าเรื่องของเราวันนี้เลยดีกว่านะฮะ กับ Welcome Back to the Dungeon หรือชื่อภาษาไทยว่าขอต้อนรับสู่ดันเจียนอีกครั้ง เกมนี้เป็นเกมแนว Push Your Luck นะฮะ หรือว่าแนววัดดวงวัดใจ สามารถเล่นได้ 2-4 คน เหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ 10 ปีขึ้นไปและใช้เวลาในการเล่นประมาณ 30 นาทีนะครับ อุปกรณ์ในเกมนี้มีไม่เยอะครับ เริ่มต้นอย่างแรกก็คือ tile นักผจญภัยครับ มีอยู่ 4 สี 4 อาชีพก็จะมีหมอผี เจ้าหญิง นินจา แล้วก็นักกวีครับ ซึ่งนักผจญภัยแต่ละคนนะครับก็จะมี tile อุปกรณ์มาด้วยนะครับผมคนละ 6 แผ่น มีนักผจญภัยก็ต้องมี monster สิครับ ไม่งั้นนักผจญภัยเราจะไปตีกับอะไรล่ะฮะ มีการ์ด monster ทั้งหมด 13 ใบ และการ์ด monster พิเศษอีก 6 ใบครับ มีการ์ดช่วยเหลือผู้เล่นอยู่ 8 ใบนะครับผมแบ่งออกเป็นการ์ดช่วยเหลือผู้เล่นแบบ monster ปกติ ที่จะบอกข้อมูลของ monster ธรรมดานะครับและการ์ดช่วยเหลือผู้เล่นแบบ monster พิเศษครับที่จะบอกข้อมูลของ monster พิเศษนั่นเอง มีการ์ดความสำเร็จให้ 5 ใบครับ มีกระดานพลังชีวิต 1 แผ่นแล้วก็โทเค็นมังกรอีก 1 ชิ้นครับ ก่อนจะเล่นเกมได้ก็ต้อง set up กันก่อนนะครับทำการเลือกหรือสุ่มนักผจญภัยขึ้นมา 1 อาชีพนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ที่กลางโต๊ะ พร้อมทั้งนำ tile อุปกรณ์ทั้ง 6 ชนิดของนักผจญภัยคนนั้นมาวางไว้ด้านล่างของนักผจญภัยครับ สับการ์ด monster พิเศษครับ และสุ่มออกมา 2 ใบเพื่อใช้ในเกมเกมนั้น ส่วนการ์ด monster พิเศษที่เหลือคืนลงกล่องเกมไปได้เลยนำการ์ด monster พิเศษที่เราสุ่มเมื่อกี้นะครับผมเอามาสับรวมกับการ์ด monster ธรรมดาเข้าด้วยกัน แล้วก็วางคว่ำไว้ใกล้ๆกับนักผจญภัยครับนำกระดานพลังชีวิตไว้ด้านล่างของ tile อุปกรณ์ครับแล้วก็วางโทเค็นมังกรไว้ใกล้ๆกับกระดาน แจกการ์ดช่วยเหลือให้กับผู้เล่นครับ โดยแจกอันที่เป็น monster 1ใบ และแจกอันที่เป็น monster พิเศษให้อีก 1 ใบ โดยให้หงายด้านสีขาวขึ้นนะครับ สุดท้ายก็วางการ์ดความสำเร็จ 5 ใบไว้ในที่ที่ทุกคนสามารถหยิบได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็พร้อมเล่นกันแล้ว เกมนี้จะเล่นกันเป็นรอบๆครับ โดยในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนเลือกข้อเสนอ และขั้นตอนตะลุย dungeon ครับ ในขั้นตอนนี้นะครับผมเราจะเล่นตามลำดับทิศตามเข็มนาฬิกาครับก็คือวนซ้ายตามกติกาบอร์ดเกมสากลนั่นเอง เมื่อถึงตาของคุณครับคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างจั่วการ์ด1ใบหรือขอผ่านรอบไป ซึ่งถ้าเลือกจั่วการ์ด1ใบนะครับให้คุณจั่วการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ด monster ที่คว่ำอยู่ขึ้นมาดู โดยไม่ต้องแบ่งคนอื่นดูนะครับจากนั้นต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างเพิ่ม monster เข้าไปใน dungeon ครับก็คือให้เอาการ์ดใบที่คุณเพิ่งหยิบมาดูเนี่ยวางคว่ำไว้ข้างๆนักผจญภัย เพื่อสร้างเป็นกอง dungeon ขึ้น หรือถ้าไม่อยากเพิ่ม monster เข้าไปใน dungeon นะครับก็สามารถเลือกที่จะวาง monster คว่ำไว้ด้านหน้าของคุณได้ แต่ในกรณีนี้คุณต้องเลือกปลด tile อุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านล่างของนักผจญภัยออกนะครับนี่คือค่าใช้จ่ายนะครับในกรณีที่คุณไม่เพิ่ม monster เข้าไปใน dungeon นั่นเองแต่ถ้าคุณเลือกจั่วการ์ด1ใบแล้วนักผจญภัยเขาไม่มีอุปกรณ์ให้ปลดแล้วนะครับ monster ที่คุณจั่วมาต้องถูกเพิ่มเข้าไปใน dungeon เท่านั้น นอกจากจั่วการ์ด1ใบแล้วคุณสามารถขอผ่านรอบได้ครับก็คือไม่จั่วการ์ดและไม่เอาตัวเองลงไปเล่นใน dungeon รอบนั้นด้วย เราจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะเหลือผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ในรอบนั้น ผู้เล่นคนนั้นจะได้ผ่านนักผจญภัยเข้าไปต่อสู้กับ monster ใน dungeon ด้วยอุปกรณ์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับซึ่งในขั้นตอนการตะลุย dungeon นี้นะครับผมให้เริ่มต้นจากการนับผลรวมของค่าพลังชีวิตของคุณ ก็คือค่าพลังชีวิตบน tile นักผจญภัย และอุปกรณ์ที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับบวกได้เท่าไหร่ให้เอาโทเค็นมังกรไปวางไว้ที่เลขนั้นบนกระดานพลังชีวิตครับจากนั้นแล้วเราก็จะเริ่มต้นต่อสู้กับ monster กัน ให้ทำการหงายการ์ดในกอง dungeon ขึ้นทีละ1ใบ เริ่มจากใบล่าสุดที่วางไว้ใน dungeon หาก monster ที่ถูกหงายมานะครับสามารถถูกกำจัดได้โดยอุปกรณ์ที่นักผจญภัยมีอยู่ ให้ทิ้งการ์ด monster นั้นโดยไม่เสียพลังชีวิตของนักผจญภัย แต่ว่าใน tile อุปกรณ์บางชิ้นนะครับจะมีสัญลักษณ์สายฟ้าอยู่นะครับสัญลักษณ์สายฟ้านี่หมายความว่าอุปกรณ์นั้นใช้ได้แค่1ครั้งต่อรอบเท่านั้น เมื่อใช้แล้วให้ทิ้ง tile นั้นไปด้วยนะครับแต่ถ้าคุณหงายการ์ด monster มาแล้วคุณไม่สามารถกำจัด monster ตัวนั้นได้ monster ตัวนั้นจะโจมตีคุณครับ คุณจะเสียพลังชีวิตเท่ากับค่าพลังของ monster ตัวนั้น สังเกตได้ที่มุมซ้ายบนของการ์ดนะครับ ให้เลื่อนโทเค็นมังกรบนกระดานพลังชีวิตนะครับ ตามจำนวนที่คุณได้รับความเสียหาย จากนั้นก็ให้ทิ้งการ์ด monster ใบนั้นไป หากคุณสามารถกำจัด monster ทั้งหมดใน dungeon ได้ และยังเหลือพลังชีวิตมากกว่าศูนย์แล้วก็ คุณจะได้รับการ์ดความสำเร็จ 1 ใบครับ และถ้าคุณได้รับการ์ดความสำเร็จเป็นใบที่ 2 แล้วก็คุณจะชนะเกมนี้ทันที แต่ถ้าโทเค็นมังกรโดนเลื่อนไปถึงช่องเลขศูนย์บนกระดานพลังชีวิต และไม่มีอุปกรณ์ใด ๆ ที่สามารถทำให้คุณกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งแล้วก็ ให้คุณพลิกการ์ดช่วยเหลือผู้เล่นเป็นฝั่งสีแดงครับ และถ้าการ์ดช่วยเหลือของคุณเป็นสีแดงอยู่ก่อนแล้ว แปลว่าคุณแพ้เกมนี้ทันที และถ้าผู้เล่นโดนกำจัดไปจนเหลือผู้เล่นแค่คนเดียว คนนั้นจะกลายเป็นผู้ชนะทันที ไม่จำเป็นต้องได้รับการ์ดความสำเร็จ 2 ใบนะครับ หลังจากจบขั้นตอนตะลุย dungeon แล้วนะครับ เกมในรอบนั้นก็จบลงให้ทำการหงายการ์ด monster ทั้งหมดที่ถูกทิ้งไป และถ้ายังไม่มีใครชนะแล้วก็เกมจะเริ่มต้นรอบใหม่ครับ โดยให้สับการ์ด monster ทั้งหมดใหม่อีกครั้ง แล้วก็วางกองการ์ด monster คว่ำไว้กลางโต๊ะเหมือนเดิม คนที่ได้ลง dungeon ในรอบที่แล้ว จะมีสิทธิ์เลือกนักผจญภัยในรอบใหม่ครับ จะใช้ตัวเดิมก็ได้ หรือใช้ตัวใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันทำการวางนักผจญภัยและอุปกรณ์ของเขาไว้ที่กลางโต๊ะเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเกมก็จะเริ่มต้นในรอบใหม่ โดยเริ่มจากคนที่ได้ลง dungeon รอบที่แล้วนั่นเองครับ นี่ก็คือวิธีการเล่นทั้งหมดของ Welcome Back to the Dungeon หรือชื่อภาษาไทยว่าขอต้อนรับสู่ Dungeon อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ก็มีเวอร์ชันภาษาไทยลิขสิทธิ์ถูกต้องโดย Dice Cup Games เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคำอธิบายของ tile อุปกรณ์รวมถึง monster พิเศษ และนักผจญภัยทุกตัวก็ถูกแปลไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเปิดดูได้ใน rulebook ได้เลยครับ และนี่ก็คือบอร์ดเกมไนท์ How to Play ในวันนี้นะครับ ถ้าดูแล้วชอบดูแล้วใช่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเราด้วย bgn Squad ครับ เรื่องราวของบอร์ดเกม Tabletop RPG แล้วก็ Trading Card Game อะไรก็ตามที่เล่นบนโต๊ะมีมาฝากคุณที่ Channel นี้อย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องของเราด้วยครับ TVmunk Variety นั่นเอง คอนเทนต์ไลฟ์สไตล์รายการ Variety อีกเยอะแยะมากมายอยู่ที่ Channel นู้นครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์จากเรา วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ อย่าลืมบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมครับผม